สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ เก้า กับ สอง เจ็ด กับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า นะ เก้า สอง หก สอง เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ จับคู่เก้า สอง สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ ต่อไปอังกฤษ หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ สาม หก หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม หก สาม หก ศูนย์ จับคู่ก็หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม หก หก สาม สี่ หก หก สี่ เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเยอรมนี หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ หก ห้า สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง จับคู่ก็หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง สี่ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นในกันเด้อนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ